MI-17 รัสเซียพัง อะไหล่ไม่มีซ่อมไม่ได้ อิรักเลยหันไปซื้อ H225M จากฝรั่งเศสแทน รัสเซียสูญเสียลูกค้าฝรั่งเศสเสียบแทนนาโต้แทรกซึมทุกทีในตะวันออกกลาง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็จะพูดถึงทางฝั่งของตะวันออกกลางกันมากนะคะ ที่ตอนนี้ก็อย่างในทางฝั่งของอิรักเองค่ะ ที่เขานะคะมีดีลสำคัญกับเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์เนี่ยอาจจะดูเหมือนเล็กนะคะ ในระดับยุทธศาสตร์ของโลก แต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วนะคะ มันอาจจะสะท้อนภาพของการเปลี่ยนขั้วของพันธมิตรในทางทหารในตะวันออกกลางได้เลย นั่นก็คือการที่อิรักเองนะคะ เขาตัดสินใจที่จะซื้อเฮลิคอปเตอร์อย่าง Airbus H225M นะคะ จากทางฝั่งของฝรั่งเศส เพื่อมาแทนเจ้า MI-17 ของรัสเซียนะคะ ที่เคยเป็นกำลังหลักของกองทัพอิรักมาก่อนนั่นเอง ซึ่งในดีลนี้นะคะ มันมีมูลค่าสูงมากๆในทางทหาร และมีนัยสำคัญนะคะในทางการเมือง ไม่ยิ่งหย่อนไปมากกว่านี้นั่นเอง วันนี้ค่ะก็จะมาดูข้อเท็จจริงนะคะ สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ และวิเคราะห์ความหมายเชิงลึกของมันนะคะ ว่าทำไมอิรักนะคะ ถึงเลือกไปทางฝั่งของฝรั่งเศสมากกว่าที่จะเป็นทางฝั่งของรัสเซียค่ะ โดยข้อมูลพื้นฐานของดีลนี้นะคะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยานะคะ ปี 2024 ที่ผ่านมา โดยอิรักเองนะคะ เขาได้ลงนามในสัญญาการสั่งซื้อเฮลิคอปเตอร์ Airbus H225M นะคะจำนวน 12 ลำ กับบริษัทอย่าง Airbus Helicopter ของฝรั่งเศสค่ะ โดยเป็นวิธีการลงนามที่กรุงแบกแดดนะคะ โดยรัฐมนตรีกลาโหมของอิรักอย่างพลเอกทาเบต อัลอาบาซีนะคะ ที่เป็นตัวแทนจากฝ่ายของอิรัก และในขณะที่ฝั่งของฝรั่งเศสนะคะ ก็จะส่งเอกอัครราชทูตประจำอิรักมาร่วมด้วยนั่นเอง และในการส่งมอบในครั้งนี้นะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 2025 ที่ผ่านมา โดยเฮลิคอปเตอร์ชุดแรกนะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงฝรั่งเศส เพื่อรับการรับมอบแล้วก็ฝึกนักบินให้กับอิรักด้วยเรียกได้ว่าก็คือมีทั้งในเรื่องของการจัดส่ง แล้วก็ให้การฝึกในนักบินต่างๆ ในการฝึกเจ้าเฮลิคอปเตอร์ตัวใหม่ตัวนี้ค่ะ จึงเข้าสู่ในคำถามเลยนะคะ ที่ว่าทำไมอิรักนะคะต้องเปลี่ยนจากเจ้า MI-17 ไปใช้เจ้า H225M คำตอบง่ายๆค่ะ คือเพราะเจ้า MI-17 มันใช้งานไม่ได้อีกแล้ว เพราะกองทัพอากาศอิรักเองนะคะ เขามีเฮลิคอปเตอร์ MI-17 เนี่ยอยู่ประมาณ 40 ลำด้วย โดยส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นรุ่นที่ได้รับช่วงต่อมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่เขากำลังถอนออกจากอิรักนะคะ ในช่วงปี 2011 บางลำนะคะก็อาจจะมาจากการซื้อโดยตรงจากรัสเซีย หรือบางลำก็อาจจะได้มาจากอดีตกองทัพของซัดดัมฮุนเซนด้วยในช่วงนั้นค่ะ เพราะปัญหาก็คือหลังจากสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย คือรัสเซียเขาต้องใช้อุตสาหกรรมจำนวนมหาศาลในการผลิตอะไรให้กับตนเอง แน่นอนนะคะว่าเขาต้องผลิตให้กับตัวเองก่อน เพราะว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขานั้นต้องป้องกันประเทศไว้ก่อนนะคะ แบบหลายๆอย่างก็อาจจะยังไม่ได้ส่งออกสักเท่าไหร่ทำให้หลายๆประเทศนะคะ ที่เขาพึ่งพารัสเซียอยู่แล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะหันไปหาประเทศอื่นนะคะ ที่พอจะมาทดแทนในตรงนี้ได้ คือด้วยความที่ว่าเขาไม่สามารถจัดส่งอะไหล่อะไรได้ต่างๆ หรือการซ่อมบำรุงให้กับลูกค้าต่างประเทศได้เหมือนเดิม ผลที่ตามมานะคะก็คือ helicopter MI-17 ในอิรักจำนวนมากเนี่ยต้องจอดรออะไหล่ที่มันไม่สามารถใช้งานได้สักทีค่ะ อีกทั้งสหรัฐอเมริกานะคะยังคว่ำบาตรชิ้นส่วนอากาศยานของรัสเซียด้วยทำให้อิรักเองนะคะไม่สามารถหาอะไหล่ผ่านบริษัทที่ 3 ได้ง่ายเหมือนในอดีตนั่นเอง และอีกคำถามหนึ่งนะคะที่ทำไมเขาถึงเลือกเจ้า H225M จากทางฝั่งฝรั่งเศสค่ะ โดย H225M นะคะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคาราเคลนะคะเป็น helicopter หลายภารกิจที่พัฒนาจากตระกูลของซูเปอร์พูม่าของทางฝรั่งเศส และใช้งานโดยหลายประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของฝรั่งเศส บราซิล อินโดนีเซีย ฮังการี และสิงคโปร์เองค่ะ โดยจุดเด่นของเจ้า H225M นะคะก็คือมันบรรทุกทหารได้ 28 นาย ปฏิบัติการไกลนะคะได้ถึง 1,200 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงเสริมด้วย มันมีการติดตั้งอาวุธหลากหลายค่ะ เช่นในเรื่องของปืนกล 7.62 หรือประมาณ 20 มม. ค่ะ และใช้ในภารกิจพิเศษต่างๆนะคะ เช่นในเรื่องของการต่อต้านก่อการร้าย การค้นหากู้ภัยในสมรภูมิ การขนส่งกำลัง แล้วก็ถึงแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการอพยพทางการแพทย์ด้วยที่ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ก็คือถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ย ก็สามารถอพยพแพทย์ต่างๆนะคะ ให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือฝรั่งเศสเองนะคะ เขาเป็นผู้จัดส่งอะไหล่นะคะ แล้วก็สนับสนุนด้านโลจิสติกส์ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งมันเป็นข้อได้เปรียบที่เหนือกว่ารัสเซียนะคะ ในสภาวะสงครามปัจจุบันที่เห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่ได้มีการแบบตีกับใครนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาสามารถส่งออกได้ต่อเนื่อง แล้วเขาจะไม่มีปัญหาตรงนั้นค่ะ และนี่ก็คือจุดข่าวนะคะ ที่ว่ามันกลายเป็นมากกว่าดีล helicopter ธรรมดาธรรมดาค่ะ เพราะอิรักเองนะคะ มันเคยเป็นหนึ่งในลูกค้าใหญ่ของรัสเซียนะคะ ในตะวันออกกลางด้วย ก็คือนับตั้งแต่ในยุคของซัดดัมฮุนเซนโดยถึงปัจจุบันโดยการลุกรานของอิรักโดยสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 2003 ซึ่งอิรักเองนะคะยังคงซื้ออาวุธรัสเซียอย่างต่อเนื่องค่ะ ในเรื่องของ T-90 MI-28 MI-17 แล้วก็ Panzer S1 ค่ะ แต่ในวันนี้นะคะอิรักเองนะคะกำลังจะลดการพึ่งพาอาวุธรัสเซีย และหันไปซื้อจากทางฝรั่งเศส และยังมีแผนอีกนะคะว่าจะจัดเครื่องบินขับไล่อย่างดาซาและฟาวจากฝรั่งเศสในอนาคตอีกด้วยค่ะ และนี้นะคะก็คือสัญญาณที่ว่าอิรักเองพยายามที่จะกระจายความเสี่ยง ไม่ฝากความมั่นคงทางทหารไว้กับชาติมหาอำนาจเพียงเจ้าเดียวอีกต่อไป คือถ้าสมมติว่าชาตินี้นะคะเขาล่มสลายไปก็คือไม่รู้ว่าจะไปพึ่งพาใครต่อนั่นเอง ดังนั้นนะคะจึงต้องมีแผนสำรองไว้ว่าคือเราก็ต้องมีประเทศอื่นที่เราพอจะซื้อไว้ได้บ้าง ที่เราแบบพอยังมีไว้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าเดี๋ยวนี้ทำให้มอสโกนะคะถึงกับเหงื่อตกเลย เพราะว่าการที่เขาสูญเสียลูกค้าสำคัญอย่างอิรักไปนะคะ ก็เท่ากับว่าเสียฐานอิทธิพลในตะวันออกกลางไปเลย และอาจจะกระตุ้นให้ประเทศอื่นนะคะที่ใช้ MI-17 อย่างอียิปต์แอลจีเรียหรือแม้แต่กระทั่งเวียดนามนะคะก็มองหาทางเลือกใหม่เช่นกันซึ่งเวียดนามนะคะก็มีข่าวนะคะว่าเขาก็จะไม่เลือกทางฝั่งของรัสเซียแล้วเช่นกันแต่จะไปเลือกทางฝั่งของอินเดียอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งมันเป็นเครื่องที่สะท้อนภาพรวมนะคะว่าสงครามรัสเซียยูเครนเห็นได้ชัดว่ามันกำลังทำลายความสามารถในการเป็นผู้ส่งออกอาวุธของรัสเซียอย่างหนักในตอนนี้ค่ะคือมันเป็นผลภาพลักษณ์ต่างๆที่มันเกิดจากสงครามอะเนาะเห็นได้ชัดว่าคือถ้าสมมติเขาต้องนำมาใช้ในประเทศเขาก่อนเนี่ย มันก็จะไม่มีในเรื่องของการส่งออกมาช่วยแบบลูกค้าต่างประเทศต่างๆเพราะว่าเขาก็ต้องดูแลประเทศตัวเองก่อนใช่ไหมมันก็ไม่ทันอะไรเงี้ยประมาณนี้ดังนั้นก็เลยต้องทำให้หลายๆประเทศนะคะที่เขาพึ่งพารัสเซียอยู่เป็นหลักแล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะหาประเทศอื่นเพื่อมาใช้แทนค่ะแล้วเดี๋ยวนี้นะคะสะท้อนแนวโน้มใหญ่ในระดับโลกหรือไม่คำตอบค่ะคือใช่นั่นเองเพราะหลายประเทศในเอเชียแอฟริกาและตะวันออกกลางเองนะคะที่ตอนนี้เขาเคยใช้อาวุธของรัสเซียก็กำลังเจอปัญหาแบบเดียวกันค่ะอย่างเช่นในเรื่องของการซ่อมไม่ได้ไม่มีวิศวกรและราคามันสูงขึ้นด้วยโดยบางประเทศเองนะคะก็หันไปหาเกาหลีใต้หรือไม่ก็จีนเองค่ะแต่อิรักนะคะกลับเลือกทางฝั่งของฝรั่งเศสซึ่งมันเป็นพันธมิตรของนาโต้และมันมีสถานะที่ยืดหยุ่นง่ายกว่าของสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันด้วยซึ่งเรียกได้ว่าก็จะเป็นการเลือกของเขานะคะว่าเขาต้องการจะเลือกฝั่งไหน จะเป็นฝรั่งเศสหรือสวีเดนก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นช้อยที่ถือน่าเลือกนั่นเองค่ะเพราะว่าเครื่องบินรบของต่างๆนะคะเขาก็ดีเช่นกันนะคะหลายๆอย่างก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าพอจะมาแทนเครื่องบินหลักๆของสหรัฐอเมริกาได้อยู่บางรุ่นค่ะในบทสรุปในครั้งนี้นะคะเจ้าดิว Airbus H225M ของอิรักนะคะก็คือบทสะท้อนของโลกหลังสงครามรัสเซียยูเครนเห็นได้ชัดค่ะว่าประเทศนะคะที่เคยพึ่งพาอาวุธจากรัสเซียเนี่ยก็กำลังจะมองหาทางเลือกใหม่นะคะที่จะเป็นประเทศอื่นรวมถึงรัสเซียเองนะคะจะสูญเสียซอฟต์พาวเวอร์ทางทหารที่เคยมีฝรั่งเศสเองนะคะก็กลับกลายมาเป็นผู้เล่นหลักในตะวันออกกลางและอิรักเองนะคะกำลังจะวางตัวอย่างชาญฉลาดท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจหลายๆประเทศค่ะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ